เต้นก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะเราก็เจอกันบ่อย
อ๋อเจอกันบ่อยด้วย
เจอกันบ่อย แต่ว่าช่วงนี้เวลานี้เด็กเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กใหม่
อ๋อ
นะทั้งทีมโดยเฉพาะตัวเซต
ค่ะ
นะตัวเซตเราก็ใหม่เลย แต่ในขณะเดียวกันเด็กที่ของสกลนครเขาก็จะมีตัวเซตตัวเก่านะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมทีมอีกประมาณ สองสาม คนที่ยังยังเป็น
ของจริง
ยังเป็นตัวเก่าให้เขา
อืม
นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ฟิตซ้อมของเรามาเป็นอย่างดีวันนี้ก็โคราชก็สู้ๆค่ะ
เน่นะคะต้องถามอาจารย์ด้วยว่าถ้าน้องๆเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วรุ่นเก่าที่ไปเป็นทีมของทีมชาติแล้วมีใครบ้างมีใครบ้าง
ค่ะ อ๋ออย่างเช่นหัวหน้าทีมนะคะที่ทีมชุดใหญ่ก็วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์
โอ้รู้จักเลยค่ะ
ค่ะถ้ารุ่นเก่าๆก็มีปิยมาศค่อยจะโปะ
น่า
นะคะแล้วก็ขณะนี้ก็จะมีวณิชยาหลวงทองหลาง
ค่ะ ค่ะ
หัตถยาบำรุงสุข รัศมีสุภมูล
โอ้เยอะนะเยอะนะ
นะคะ ปัจจุบันนี้ที่เข้าไปช่วยของทีมชาตินะคะ
อ๋อ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรามาทำเมนูนะคะอีกหนึ่งเมนูด้วยกันที่น่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยทานกันก็คือไข่เจียวโรมาเนียนั่นเองค่ะซึ่งเป็นไข่เจียวตัวผู้นะคะ นี่นะคะปกติแล้วเราจะได้ทานนะคะไข่เจียวที่เป็นไก่เพศเมียแต่อันนี้เป็นตัวผู้ซึ่งจะหาทานยากมากจากโรมาเนียนะคะประเทศ
อ่าต่อจากนี้นะคะหลังจากที่รุ่นพี่ที่เข้าไปอยู่ในทีมชาติแล้วนะคะแล้วก็จะมีรุ่นน้องๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะเจริญรอยตามรุ่นพี่ๆนะคะก็มีอยู่หลายคนนะคะอ่ะก็เชิญมาทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ เอาแนะนำแนะนำนิดนึงแนะนำนิดนึง
คนแรกนะคะก็คือนี่ผู้เล่นตำแหน่งตัวกลางนะคะบอลเร็วนะคือสุวนันท์จากปักธงชัยนะคะนี่ก็คืออ่าทีมชาติ
ค่ะ
นะนี่คืออาจจะไปเล่นที่ลาวนะคะ
อ่ะคนต่อไป
แล้วคนที่สองนะนี่คือเด็กสร้างนะคะอ่านี่เด็กสร้างนะนี่อายุสิบห้าปีจากสุรนารีนะคะ
เอาเด็กสร้างเด็กสร้าง เดี๋ยวอาจารย์
นี่นันทพรนะคะความ
น้องนะ
ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ
อายุเท่าไหร่นะลูก สิบห้าค่ะ สิบห้า
อ่า
สมัยฉันสิบห้า
ค่ะอันนี้ก็คือเด็กสร้างนะคะสร้าง
ฉันตัวเท่านี้ เด็กสร้าง
แต่สร้างปัญหาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โทษเด็กสร้างของสุรนารีนะคะคือโอกาสหน้าก็คือนี่ก็เล่นบอลเร็วนะเป็นโอกาส
โอเค
ที่จะเจริญรอยตามรุ่นพี่นะคะจากไม่เป็นเลยนะคะนี่เอามาฝึก
อ๋อ
นะคะเอามาฝึกเราต้องการเด็กที่มีส่วนสูงแล้วก็เอามาฝึกนะคะ
อ๋อ
อ่ะตอนนี้คนต่อไปนะคะ
ค่ะ
รายงานตัวที่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยุ้ยค่ะ
อ่าชื่อน้องยุ้ยนะคะนี่ก็คือจากตัวเซตผู้เล่นตัวเซตกระเด็กปั้นของอ่าปักธงชัยนะคะนี่คือเป็นตัวเซตนะรุ่นน้องอันนี้ เปิ้ลนะคะน้องเปิ้ลนี่ก็คือเป็นตัวสร้าง ตัวเซตนะของสุรนารีนะคะสู้ๆเร็ว
สู้
เอาสู้
สู้
ถอยหลังนะอันนี้ก็ ชื่อน้องน้ำหวานหวานใหญ่นะคะนี่ใหญ่จริงๆนี่ก็คือเล่นบอลเร็วของสุรนารีนะคะอันนี้อีกคนหนึ่งชื่อน้องโยกนะจากปักธงชัยเราจะรวมทีมกันมานะคะผู้เล่นหัวเสานะคะอันนี้ก็คือหัวหน้าทีม
อ่า
นะหัวหน้าทีมประภารัตน์ โคตรชุมนี่นี่ก็คือเด็กสร้าง นะ หัวหน้าทีมอันนี้ดูแลทุกอย่าง นะพาน้องๆกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว ใครไม่ทำอะไรนี่พี่ทำเองนะบางทีหลังขดหลังแข็งยอกก็มีนะคะก่อนมานี่ก็ยอกนะนี่คือ
ยักยอกเหรอ
หัวหน้าทีมอันนี้คือน้องน้ำหวานนะอีซ้ายมหาการ
นี่
นะนี่นี่ก็เด็กสร้างสร้างปัญหา ไม่ใช่นะคะไม่ใช่สนุกสนุกนะนี่คือตัวหัวเสาก็ได้บีหลังก็ได้นะฮะหรือผู้เล่นตัวกลางก็ได้นี่คือจับฉ่ายนะเล่นได้หลายตำแหน่ง อ่านี่คือน้องแอมนะนี่คือจากปักธงชัยร้อยเจ็ดสิบ สอง สองค่ะนี่คือจาก ผู้เล่นบอลเร็วนะคะของเรานะอันนี้ก็คือก็เด็กเด็กกำลังสร้างนะคะเพราะร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนี่สร้างทั้งนั้น อันนี้ตอนนี้หัวเสาของเรานี่จากสุรนารี
ว่าแต่หัวดื้อ
คือ
หัวเสา
น้อง
ตีหัวเสา
พลอยค่ะน้องพลอยพลอยเล็กนะนี่ก็เด็กสร้างเหมือนกัน
ไม่ใช่พลอยเชอร์มาน
แต่ตัวเล็กนะฮะแต่ตัวเล็กตีหนัก นะ
สูง
อ่าเทคสูงตัวเล็กเทคสูงนะคะและอีกคนหนึ่งก็คือลิเบโร่นะคะคือผู้เล่นตัวรับอิสระนะแต่หุ่นไม่น่าให้แต่ก็ใจรักนะใจรัก
ไม่เข้ากับใครเลย อิสระไม่เข้ากับ
อ่าอันนี้ก็คือน้องเมย์นะหรือเรียกได้ว่าน้องเหยินนะน้องเหยินของปักธงชัยนะคะนี่คือตัวเล่นบีหลังหรือหัวเสาก็ได้นะใช้เขาได้ทุกทุกงานนะคะ โอเคค่ะสำหรับทีมของจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ได้รายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะจะมีการแข่งขันกับสกลนครนะคือเวลา สิบสามจุดศูนย์ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะคะทั้งหมดสู้ไหม
สู้
อ่า
สู้แค่ไหนครับ
อ่าหนึ่งสองสามสู้ไหม
สู้
นี่
อาจารย์คะเดี๋ยวถามหน่อยแล้วแล้วคนนี้ใครคะเนี่ย
อ๋อนี่ผู้จัดการทีม
อันนี้ผู้จัดการทีมเดี๋ยวต้องถามผู้จัดการ
อ๋อ อันนี้ก็ผู้จัดการทีมสร้างค่ะสร้างเหมือนกัน
อันนี้ทีมสร้าง
อ่าทีมสร้างเหมือนกัน
อ่าท่านท่านท่านผู้จัดการทีมเอาอะไรมาฝากน้องๆบ้างคะ
เอาแมง
แมงเขาเรียกแมงอะไรคะเนี่ย
แมงกุจีค่ะ
อ้าวแสดงว่าเคยกิน ของชอบ ของพิธีกรสาวใช่ไหมฮะ
เอาแมงกุจีมาฝากเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เล็กน้อย
อ่า
อันนี้เลขาค่ะเลขาวอลเลย์บอล
เดี๋ยวให้
แล้วจริงๆแล้วน้องๆนี่กำลังใจเขามีเพียบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่คงไม่ต้องรอกำลังใจจากใครเพียงแต่ว่าเขาเขาสร้างของเขาเองอยู่แล้วเขามีของเขาเขามาออกจากบ้านมาเขาก็มีเต็มเปี่ยมนะครับแต่วันนี้เป็นการเติม ซึ่งมันอาจจะขาดไปจุดห้าจาก เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ค่ะ
ผู้ใหญ่ของสมาคมมาแต่ผมก็อาจจะมาในนามสอง สองตำแหน่งคือทั้งของกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดด้วยแล้วก็ ในส่วนของสโมสรวอลเลย์บอลจังหวัดนครศรีมาด้วยนะครับก็เพียงแต่ว่าตัวเองนี่ก็
ค่ะ
ยังไม่รับการแต่งตั้งแต่เป็นการภายในว่าจะเป็นเลขาสโมสรวอลเลย์บอลนครศรีมา
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้เราก็มีหน้าที่คำเป็นเพียงแค่ผู้ประสาน
ค่ะ
นะครับแต่ หลักๆจริงๆก็คือทีมของเขา ซึ่งในที่นี้ทีมหญิงก็คือสุรนารีวิทยาแล้วก็ปักธงชัยประชานิรมิต
ค่ะ
จะเป็นตัวตัวหลักในการสร้างสร้างนักกีฬาส่วนทีมชายก็จะเป็นขามทะเลสอวิทยาที่เป็นหลักคือสโมสรนี่ก็จะเป็นแค่คนกลางในการประสานระหว่างจังหวัดกับตัวนักกีฬาระหว่างกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะ หาสิ่งต่างๆมาเติมเต็มเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังยืนยันว่า
ค่ะ
จิตใจของเขาความพร้อมของเขาเขามีมาตั้งแต่ ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วนะครับออกจากบ้านแล้วเพราะนั้นทุกอย่างผมคิดว่า เป้าหมายแค่ตัวแทนภาคสามไม่ใช่เป้าหมายของเขาคือเหรียญใดเหรียญหนึ่งที่จะแข่งที่ มหาสารคามในเดือนมีนาคมปีสองห้าห้าหกนะครับ
อ่ะ
ใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่เนี่ยความ
เบาไปไหมครับใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่เลยใช่เลยแล้วความคาดหวังล่ะคะเป็นยังไงบ้างคิดว่าคิดว่าโคราชเราเนี่ยจะได้ สักที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าคิดว่าจะได้ที่เท่าไหร่คะ
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่ามาที่อุบลเนี่ยเราเราพูดง่ายเรามองข้ามช็อตไปแล้ว
ค่ะ น่ะ
เราเตรียมทีมเพื่อไปกีฬาเยาวชนแห่งชาติแห่งประเทศแห่งชาติที่มหาสารคามเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นตรงนั้นผมก็พูดไปแล้วว่าน้องๆนี่เขาหวังไว้แล้วว่า ทุกคนหวังที่เหรียญทองแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อเรามีความหวังเราก็ต้องไปให้ถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเมื่อกี้กำลังใจที่เขามีเขาพร้อมที่จะสู้แน่กับเหรียญทองในปีปีห้าหกที่เราจะไปเป็นตัวแทนของภาคสามแล้วก็คงจะสร้างชื่อเหมือนกับพี่ๆที่เขาเคยทำมาผลงานมาดีเด่นตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้ สิ่งที่คาดหวังเราก็ต้องหวังหวังไว้ที่เหรียญทองแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องเมื่อเรามีหวังเราก็ต้องเดินไปให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกับน้องๆท่านเองว่าเขาคงจะต้องพยายามหมั่นฝึกซ้อมแล้วก็สั่งสมประสบการณ์แล้วก็ตักตวงสิ่งที่โค้ชให้ตักตวงจากเกมที่ต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดเสียหายปุ๊บมันก็เราจะได้เอามาปรับเปลี่ยนแก้ไขเพราะนั้น มันต้องประสานกันทั้งตัวนักกีฬาเองกับสตาฟโค้ชเองและที่สำคัญคือผู้ใหญ่ของสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาหรือแม้กระทั่งของสมาคมกีฬาจังหวัดหรือแม้กระทั่งจังหวัดนครราชสีมาก็จะต้องลงมาดูบ้างอย่างน้อยเป็นกำลังใจเพื่อเพื่อเป็นการเสริมเท่านั้นเองแต่กำลังใจจากเขามีอยู่แล้วเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ
อืม นี่นะคะเป็นกำลังใจดีๆนะคะอย่างที่บอกไปว่าน้องๆเนี่ยพร้อมอยู่แล้วแหละนะคะเขามากันเต็มร้อยพอผู้ใหญ่ยิ่งมาให้กำลังใจยิ่งเกินร้อยไปใหญ่เลยนะคะ
ครับ ยิ่งถ้าได้ดีนอกจากผู้ใหญ่มาแล้วถ้ากำนันมาด้วยยิ่งจะดีมากเลย
เครียดเลย เครียดเลยมันเครียดจริงๆเครียดมาก
ใช่ไหมฮะ คือถ้าถ้าผู้ใหญ่มาอย่างเดียวถ้ากำนันมาด้วยนี่ยิ่งยิ่งดีอ่า
ยิ่งดีอะ ปลหลงประหลัดมาด้วยยิ่งดี
ใช่ถูกครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดรวินัยบัวประดิษฐ์มาถึงที่นี่ผมว่ายิ่งสุดยอด
มาด้วย แน่
อะไรจะดีมากขึ้นไปเพราะนั้นยิ่งกว่าผู้ใหญ่ต้องมาต้องต้องมาต้องมานะครับ
แน่ น้องๆสู้ไหมคะสู้ โอ้เสียงเบามากน้องๆสู้ไหมคะสู้ เป็นคนกันไหนนะโคราชสู้ละสู้ เอาละค่ะนะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของน้องๆนะคะที่พักนั่นเองไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะห้องน้ำต่างๆหรือว่าสถานที่ต่างๆที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยพร้อมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ มารยาทงามมากท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่มาให้กำลังใจน้องๆถึงที่เลยด้วยนะคะขอบคุณท่านอย่างยิ่งค่ะ
เนี่ย
เค ซี ที วี คือความสุขของทุกครอบครัว